อ๋อแล้วต่อคือว่าพอ เราก็ใช้เวลาอยู่ข้างในเนี่ยเพื่อที่จะแบบคืออันนี้เป็นรายละเอียดข้างในของเราไม่ได้เพราะอยู่ในบัลลังก์
ยืนใช่
แต่ว่าฉันน่ะได้ไปเจออ่ะฉันเล่าอันนี้ดีกว่าคือเราก็จะประหารโทษประหารโทษประหารโทษประหารศาลท่านมีสามองค์ศาลท่านมีสามท่านท่านนี้ก็จะคดีนี้แล้วจะสลับกันสลับกันสลับกันแล้วของเราคดีเราเนี่ยทำให้คดี
อืม แต่คดีพี่เดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเลื่อนเนี่ยมันทำไงอ่ะ ก็ยังต้องอยู่ในห้องอ่ะ
คือคดีก็จะวิ่งตามอย่างนี้
อ่า
ทีนี้พอความที่พวกเราเนี่ยสู้ตายอะนะคือพวกเราก็ต้องแบบทำให้มันดีที่สุดอะไอ้ที่ต่อจากเราอะมันก็ต้องหยุด
อืม
แถวเนี้ยมันหยุดแถวต่อไปเขาก็โทษประหารโทษประหารโทษประหารไปหรือยืนจำคุกไปตุนตังตุนตังแล้วก็จะมีหน้าจอจากเรือนจำอะนะ
อืม
ซึ่ง <laughs> ตอนนี้บอกโทษประหารหน้าจอเรือนจำ แต่ว่าคือเราจะเห็นทุกอย่างหมดเลยอะแต่มันไม่ได้ทำให้พวกเราเนี่ยใจพวกเราเนี่ยไม่ คือมันไม่ทำให้เราใจเรากระดิกอะ
อืมอืมอืม
คือใจเราแน่วแน่เราแน่วแน่
ครับ
ไอ้คนนั่งข้างๆเราสิเราไปนั่ง เฮ้ย จะมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะคือผมติดคุกไง
อืม
ก็รู้ไงแล้วมาวันนี้เนี่ยวันนี้ผมออกจากคุกมาเนี่ยเรื่องนี้ ไบรท์ชินวัตร
อ๋อเหรอ
พี่ไปเจอมันแล้วมันนั่งติดพี่เลย
ห้องเดียวกันเลยเหรอ
ห้องเดียวกันเก้าอี้ตัวเดียวกันนั่งติดพี่เลย
โอ้
แล้วเธอเชื่อไหม
คดีอะไร 112เหรอ
เราเป็นจำเลยสองคนที่นั่งเอาไหล่ชนกันอ่ะ
เออ
แล้วเอาแขนมาพันกันอ่ะนั่นบอกดีใจจังเลยเจอเจ๊
อืม
ดีใจจังเลยคือแบบว่าให้กำลังใจมึงไงเอาแขนไปเกี่ยวกันอ่ะแล้วก็นั่งกันอ่ะนั่งกันนี่ไบค์เขาก็มีนี่อยู่ใช่ไหมแล้วก็แขนไปเกี่ยวกันแล้วก็นั่งเอาไหล่ชนกันเลยอ่ะคือผมดีใจมากที่เจอเจ๊ เจอเจ๊แล้วเล่าเจ๊ฟังเลยกันเล่ามา เจ๊ รู้ไหมว่าคนทั้งคุกเนี่ยเกลียดไอ้แมวมาก
อืม
ทำไมอ่ะ มันใช้อภิสิทธิ์ทุกอย่างเลยอันนี้
อืม
ใช้อภิสิทธิ์ทุกอย่างเลยพี่อภิสิทธิ์วิชาชีวะ
<laughs> กำลังจะถามเลย <laughs> ตกลงเขากลับมาใช่ไหม
โม บอกว่าเนี่ยพี่รู้ไหมรถไปส่งมันถึงข้างในเลยนะโอ้ยถ้าไม่ใช่ก็แปลกแล้วล่ะผมไม่รักมันแล้วคนไม่รักมันเยอะนะแล้วมันต้องย้ายไปของเปรมวะ
อืม
มันสว่างกว่าสะอาดกว่าคว้างกว่าทางนี้มันแน่นมากก็ย้ายไปคลองเปรมแต่พี่รู้ไหมมันไม่มีความสุขได้ยินอยู่พวกคนคุกเขาเล่าให้ฟังเขาว่ามันก็ทุกข์
อืม อืม
ก็ดี ก็ยังมีคนถามพี่ข้างหน้าไงว่าเขามาเปรียบเทียบคดีพี่กับคดีคุณทักษิณใช่ไหมเพราะเราขุนล่าสองคนเพราะคนเราบอกคนนี้บอกว่าคุณทักษิณติดคุกก็ถูกต้องแล้วนะฮะ
อ่า
ก็กว่าจะเอามาลากมาได้ก็ลำบากลำบนนะ
ใช่
ไม่ว่าจะลากมาได้ก็ลำบากลำบนส่วนพี่นี่มาทุกครั้งไม่เคยผิดพลิ้ว
อืมอืม
เดินหน้าคือเดินขึ้นลงเดินขึ้นลงมันไม่ต้องลากแล้วก็พร้อมอ่ะพร้อมก็เจอเจ้าไบรท์ก็เลยบอกว่าเนี่ยพอดีพี่ก็ทุบมาเข้าตีเมืองจันทร์ไปซะแล้วไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเดียว
อืม อืม
ไอ้ขั้นจะไปยืมเพื่อนฝูงก็เกรงใจเขาอุตส่าห์มาให้กำลังใจเราก็ดีใจแล้ว
อืมอยากจะยืมตังค์อีก
ยังจะไปยืมตังค์เขาอีกถ้าพี่มีตังค์พี่จะฝากตังค์ไปให้
อืม
เอางี้เดี๋ยวพี่จะไปเยี่ยม
อืม
แล้วเราติดมากี่ปีแล้วล่ะผมมาจำคุก17 ปีมาตรา 112 ผมติดมา2
อืม อืม
ปีแล้วล่ะก็เหลือผมก็ คือเดี๋ยวผมได้ถึงเวลาปุ๊บผมจะขอพระราชทานอภัยโทษก็จะลดไปผมเป็นนักโทษชั้นดีตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้คุมภรรยาผมทำงานข้างนอกลูกผมของเราเป็นคนสปป.ลาวลูกสาวของผมเนี่ยถูกส่งกลับที่สปป.ลาวไปให้ทางนู้นเลี้ยงแต่ผมอะทำงานรับจ้างซักผ้าในคุก
อ๋อ อืม ในคุก
ได้เดือนละทั้งหมด 4,000
อืม
ผมไม่เก็บไว้เลยเพราะผมกินข้าวฟรีน้ำฟรีผมไม่ต้องการอะไรมากมายกว่านี้เลยผมก็ส่งให้ลูกสาวผมทุกเดือน
อืม อืม
ทำงานส่งคนข้างนอก
อืม
ให้เมียให้ลูก
น่ารักเนาะอืม
บอกโถ กูก็ทุบหม้อข้าวซะแล้ว
กูก็ไม่มีเลย
ปกติจะพกเงินสดไง
<laughs> ใช่
ปกติต้องพกเงินสดก็เจอไบรท์จะไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย เพราะว่ารู้สึกแบบดีใจเพราะว่าเขามากลับเนื้อกลับตัวตอนหลังนะ
อืม ใช่ตอนหลังใช่
อันนี้ต้องขอบคุณพี่ลอยตู้ที่ทำให้เขากลับเนื้อกลับตัวได้พยายามจะช่วยเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ในที่สุดก็เขาก็น้อมรับนะ
อ่า อืม
น้อมรับในสิ่งที่เขาทำไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เขาก็จะทำงานดีๆทำตัวให้ดีเพื่อที่จะแบบ ได้ลดโทษลดเวลาแล้วกลับออกไปจะเป็นคนดี
อืม
ผมตั้งใจไว้แล้วถ้าผมได้ออกไปได้ใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งผมจะทำแต่ความคุณงามความดีทำเพื่อครอบครัวตัวเองเพื่อสังคมไม่หวังสิ่งตอบแทนผมจะกลับตัวเป็นคนที่ดี
อืม
สำหรับประเทศนี้เป็นประสบนิกรที่ดีของพระเจ้าอยู่หัว
อืม
แล้วก็บอกว่าแล้วทำไมยังไม่ถึงตอนผมพี่คะ
อืม
โทษทีนะ พี่ก่อน
ของพี่ของพี่ก่อน
ผมไปสุดท้ายพอเที่ยงอ่ะเที่ยงแบบสามบอกเที่ยงไปหยุดก่อนแล้วกลับมาใหม่ตอน 13:30 นนั่นแหละ
อืม
เขาถึงได้ไลฟ์มา <laughs> มา
แล้วไบร์ทมาฟังคำพิพากษาคดีเพิ่มหรือว่าคดีเดิม
คดีเดิม
คดีเดิม
แล้วก็คดีต่างๆ40กว่าคดีก็หมดเกลี้ยงกันเหลือแต่พวกเรา
อืม อืม
จอมดื้อหัวล้านอ่ะ หัวล้านหัวแข็ง